สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผม วันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล 168 นะครับ และวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 449 กันแล้วนะครับพี่ๆ
ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอแบ่งปันนะครับพระบ้านเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้จะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจนะครับผมรับชมแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ LINE แอดที่ผมขึ้นไว้ให้ตรงด้านบนเลยนะครับ @174oiptq นะครับผมเบอร์โทรนะครับ 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมดูให้ชอบใจว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระรายการไหนนะครับหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขนะครับผมขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งนะครับผมก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้ไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมใน EP นี้คือหมายเลขที่24ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่จดเป็นหมายเลขที่ถูกใจเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับผมจะมีหมายเลข EP เขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์มาบอกผมนะครับผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกได้เลยนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับหลังจากนั้นผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมแต่ละรายการนะครับผมก็เน้นย้ำให้เหมือนเดิมนะครับผมจะส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่1กันเลยดีกว่านะครับ ก่อนอื่นผมขออนุญาตซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับสำหรับรายการที่1นี้นะครับผมเริ่มมาด้วยนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับองค์นี้นะครับผมเป็นปี16นะครับพี่ๆสำหรับเหรียญนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมที่มาพร้อมเป็นการ์ดประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผมจะเป็นเหรียญพัดยศใหญ่นะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีปี2516นะครับผมเนี่ยนะครับท่านใดที่ชอบไปแล้วก็จะได้รับพร้อมการ์ดประกาศนียบัตรนะครับผมที่ผมได้รับมาแบบนี้เลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก็สอบถามมากันได้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูให้ชมองค์ผิวองค์พระองค์นี้กันนะครับผมเนี่ยนะครับ ดูผิวกันชัดๆนะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับผมสำหรับ เหรียญนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับดูนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆตอกคุดต่อเต่าตรงนี้นะครับผมสวยงดงามมากๆนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่1นะครับผมเหรียญพัดยศใหญ่ปี16นะครับขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมเปิดให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมเอาในราคา750 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่2แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆหลังหนุมานนะครับผมเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับรายการหมายเลขนี้นะครับผมนี่นะครับ เป็นปี2521นะครับผมรายการหมายเลขที่2นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับองค์นี้ก็มาพร้อมกับการ์ดประกาศนียบัตรเหมือนกันนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมเป็นรายการที่2นะครับพี่ๆใน EP นี้นะครับผมนะครับผมขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับ750 บาทเหมือนกันเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมก็750 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมถ้าหากว่าดูในกล้องไม่ชัดอย่างไรนะครับผมสามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมนี่นะครับ ทุกองค์สวยตรงตามในคลิปอย่างแน่นอนเลยนะครับผมนี่นะครับผม หมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่2นะครับ เหรียญนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมด้านหลังจะเป็นหนุมานเชิญธงนะครับ เป็นในงานปลูกพระสีมานะครับผมปี2521นะครับ เหรียญสวยมากนะครับพี่ๆถ้าได้สนใจนะครับผมรีบโทรรีบสอบถามนะครับเข้ามากันได้เลยนะครับผมราคาแบ่งปันให้ในราคา750นะครับถัดมานะครับผมหมายเลข3นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญพ่อเกษมนะครับผมที่ผมเปิดแบ่งปันให้พร้อมกันแบบนี้นะครับสำหรับนะครับผมเหรียญพ่อเกษมนะครับผมหมายเลขที่3ใน EP นี้นะครับผมมาเริ่มกันที่องค์แรกกันเลยนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับไฟแป๊บนึงนะครับนี่นะครับผมอันนี้องค์แรกนะครับผมเป็นเหรียญนะครับ ฉลุนะครับผมปี35นะครับผมหลวงพ่อเกษมนะครับหมายเลข3นี้นะครับผมคู่นี้ผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผมเอาในราคา650 บาทนะครับผมคู่นี้นะครับถ้าใดสนใจนะครับผมแยกก็ได้นะครับพี่ๆองค์ละ350นะครับแต่ถ้าสนใจ2รายการให้ที่650 บาทนะครับอันนี้เนื้อจะเป็นเหมือนพรายเงินเลยนะครับพี่ๆสำหรับมงคลเกษม81นะครับผมครูบาเจ้าเกษมเขมโกรสำนักสุสานไตรรักษ์นะครับต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับพี่ๆปี35นะครับผมหมายเลขนี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผม2องค์นะครับอันนี้เป็นองค์แรกนะครับ2องค์650 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญนะครับผมเหรียญกลมหลวงพ่อเกษมนะครับคล้ายๆเหรียญล้อแม็กนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผม2เหรียญนะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา650 บาทเท่านั้นนะครับ องค์นี้ก็ต่อโค้ดตรงนี้นะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ท่านใดดูแล้วชอบใจนะครับผมหรือว่าดูแล้วถูกใจนะครับ รีบโทรรีบสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นเหรียญนะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับพี่ๆเปิดแบ่งปันให้ในราคาคู่นี้นะครับ 650 บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับพี่ๆหมายเลข4นะครับอันนี้เป็นหลวงปู่ยิ้มพิมพ์ใหญ่นะครับผมหมายเลขนี้แบ่งปันให้ในราคา400 บาทนะครับสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงพ่อยิ้มนะครับผมหรือว่าหลวงปู่ยิ้มนั่นเองนะครับพี่ๆนี่นะครับดูลักษณะผิวนะครับผมคล้ายๆนะครับเป็นเนื้อผงคลุกลักเลยนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับหมายเลข4นะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับผมเพราะว่า กรอบจะดูเก่านะครับพี่ๆนี่นะครับหมายเลขนี้หมายเลขที่4นะครับผมเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมรายการที่4นี้นะครับ400 บาทนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางทุกรายการเลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็น ขุนแผนยอดขุนพลนะครับผมเป็นเนื้อดินเผานะครับพี่ๆหมายเลข5นะครับรายการหมายเลข5องค์นี้นะครับนี่นะครับผมองค์นี้ผิวสวยๆเดิมๆนะครับผมอยู่ในเลี่ยมจับขอบแบบนี้เลยนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระขุนแผนนะครับผมเป็นเนื้อดินเผานะครับพิมพ์ยอดขุนพลนะครับพี่รายการที่5นี้นะครับ450 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูผิวองค์พระองค์นี้กันดูก่อนได้นะครับผมถ้าหากสนใจนะครับ สามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้ทุกรายการเลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นผิวด้านหลังนะครับจะเป็นเลี่ยมเปิดด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังจะมีเปิดเพียงเท่านี้นะครับ เป็นเลี่ยมโบราณนะครับพี่ๆ450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่5นะครับผมรายการถัดมานะครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นสมเด็จนะครับพี่ๆสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมวัดชัยโยวรวิหารนะครับสำหรับหมายเลขนี้นะครับผมรายการหมายเลขที่6นะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมรายการนี้นะครับ พิมพ์7ชั้นนิยมเลยนะครับพี่ๆเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม นี่นะครับดูผิวกันได้นะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆดูนะครับผม สวยงดงามแบบนี้ไม่ควรพลาดนะครับผมอยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับ ผมได้มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้ก็ขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับผมให้พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ รายการหมายเลขนี้นะครับผมเป็นหมายเลขที่6นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมถัดมานะครับพี่ๆเป็นรายการที่7นะครับผมรายการนี้จะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลข7เปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผม500 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับนะครับผมพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับดูนะครับเนื้อหามวลสารนะครับ ของพระสมเด็จองค์นี้นะครับผม ถ้าใดดูแล้วชอบใจนะครับ สามารถขอดูรูปภาพกันก่อนก็ได้นะครับผมหรือว่าถ้าถูกใจจริงๆก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆเพียงแค่แจ้งชื่อผู้รับนะครับผมที่อยู่นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมนี่นะครับหมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่7นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมรายการที่8นะครับองค์นี้นะครับผมหลวงพ่อทวดหมายเลข8รายการนี้ขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับพี่ๆองค์นี้เอา450 บาทเท่านั้นนะครับ เป็นหลวงพ่อทวดนะครับผมพิมพ์เตารีดนะครับผมเนี่ยนะครับองค์นี้นะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผม ลองดูผิวองค์นี้กันดูก่อนได้นะครับผมนี่นะครับ พร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ดูนะครับ ดูความเก่าความเดิมของผิวองค์นี้กันนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆหากสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม หมายเลข8นี้450นะครับถัดมาครับผมหมายเลข9ครับผมรายการนี้ก็ขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับเป็นหลวงพ่อทวดเหมือนกันนะครับพี่ๆเป็นพิมพ์ เตารีดเหมือนกันนะครับผมองค์นี้ก็450 บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ รายการที่9นะครับผมเนี่ยครับ ดูผิวกันได้นะครับผม450 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ดูนะครับดูกันชัดๆนะครับพี่ๆอันนี้เป็นผิวด้านข้างนะครับผม450นะครับ หากสนใจ2รายการขึ้นไปนะครับผมสามารถพูดคุยราคาพิเศษกันได้นะครับผม ยินดีมากๆนะครับผมยินดีแบ่งปันให้พี่ๆ FC นะครับผมในทางช่องนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่9นะครับพี่ๆราคานะครับผม450นะครับถัดมาครับผมหมายเลขที่10นะครับผมรายการนี้จะเป็น หลวงพ่อพรหมนะครับพี่ๆเป็นสมเด็จเปลวเพลิงนะครับผมองค์นี้เอา350นะครับสำหรับสมเด็จเปลวเพลิงหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการที่10นะครับผม350 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ดูนะครับผม ดูผิวกันชัดๆนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ350 บาทนะครับ จัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่10นะครับผมรายการนี้นะครับ ก็จะเป็นนะครับผม11นะครับพี่ๆรายการนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่11นะครับเป็นวัตถุมงคลนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับในชุดนี้นะครับผมเหมือนจะเป็นชุดชานหมากนะครับในชุดนี้นะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะครับก็จะมีเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อกลั่นอยู่2เหรียญนะครับแล้วก็จะเป็นไม้ที่ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าไม้อะไรนะครับพี่ๆนี่นะครับหมายเลขนี้นะหมายเลขที่11นะครับผมเหรียญคู่หลวงพ่อกลั่นนะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ นี่นะครับแบ่งปันให้พร้อมกันเลยนะครับผมนี่นะครับแบ่งปันให้พร้อมกันทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับเป็นปี2469นะครับผมที่อยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับ รายการหมายเลข11นี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมรายการนี้นะครับ เอา500บาทแล้วกันนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับรายการที่11นะครับผม500บาทเท่านั้นนะครับถัดมานะครับผมเป็นพระสมเด็จนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับผมหมายเลขนี้นะครับผมพระสมเด็จขาโต๊ะหลวงปู่โต๊ะองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม400บาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผมเนี่ยนะครับ400บาทเท่านั้นนะครับผมดูเนื้อหามวลสารองค์นี้กันดูได้เลยนะครับผมเป็นของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัด ประดู่ฉิมพลีนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้หมายเลขที่12แล้วนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันอุนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผม ดูผิวกันได้เลยนะครับผมถูกใจองค์ไหนนะครับทักเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลข13แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับผมหลังรูปเหมือนนะครับองค์นี้นะครับเอา400บาทนะครับสำหรับรายการที่13นี้นะครับผมเอา400บาทเท่านั้นนะครับ สำหรับนะครับผมพระสมเด็จแหวกม่านนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆด้านหลังจะเป็นรูปเหมือนนะครับผมเนี่ยนะครับ400บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้นะครับ เนื้อหามวลสารเดิมๆแบบนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่12นะครับผม400บาทนะครับเป็นหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่14นะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะครับพี่ๆหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับ นี่นะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้ในราคา400บาทนะครับผมสำหรับ เหรียญจอบนะครับผมหล่อโบราณหลวงพ่อไปนะครับพี่ๆ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา400บาทเท่านั้นนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับ ดูนะครับผมดูความเก่าของผิวองค์นี้กันดูได้นะครับผม เป็นหล่อโบราณเลยนะครับพี่รายการนี้นะครับหลวงพ่อป่ายนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับผม400บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับนี่นะครับเป็นที่ระลึกนะครับผมในนี่นะครับปี2478นะครับผมสำหรับจอบใหญ่หลวงพ่อป่ายรายการนี้นะครับ400บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการหมายเลขนี้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่15นะครับเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับ นี่นะครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับผมหมายเลขนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา400บาทเหมือนกันนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมอาจจะลงกล้องให้ดูยากนิดนึงนะครับพี่ๆเป็นเหรียญหล่อโบราณเหมือนกันนะครับผม ถ้าจำปีไม่ผิดน่าจะ2477นะครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับผมหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับนครปฐมนะครับพี่ๆ นี่นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับผม หมายเลขนี้นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผม400บาทนะครับผมมีรอยจานด้วยนะครับพี่ๆอาจจะลงกล้องด้านหลังให้ดูได้ไม่ค่อยชัดนะครับผมเพราะว่ากรอบมัวนะครับ นี่นะครับ400บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับอยู่ในเลี่ยมพลาสติกกันน้ำเลยนะครับผมถัดมานะครับผมหมายเลข16แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นเหรียญหลวงปู่ศิลานะครับผมเหรียญเหนือดวง2นะครับผม อายุวัฒนมงคล 80 ปีนะครับผมนี่นะครับพระราชวัชธรรมโสพลนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับอันนี้นะครับผมเป็นเหรียญเนื้อลงยาด้วยนะครับพี่ๆเป็นรุ่น2นะครับผมนี่นะครับ เนื้อลงยานะครับผมสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ สำหรับหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่16นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้พร้อมกล่องเดิมเลยนะครับรายการที่16องค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคานะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะครับผมรายการนี้นะครับ องค์นี้เอา600บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ เป็นเหรียญเนื้อลงยาน้ำเงินนะครับผมลงยาที่จีวรด้วยนะครับผมเป็นรุ่นเหนือดวง2นะครับปี67นะครับองค์นี้นะครับ ดูนะครับผมผิวสวยงดงามมากๆนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ดูกันชัดๆนะครับผมดูให้ชอบใจดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับต่อโค้ดหมายเลขด้วยนะครับผม310นะครับพี่ๆรายการนี้นะครับปี2567นะครับผมรายการนี้เปิดแบ่งปันนะครับต่อโค้ดตรงนี้ด้วยนะครับผม นี่นะครับ องค์นี้นะครับผม600บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเหนือดวง2นะครับผมหลวงปู่มหาศิลานะครับพี่ๆหมายเลขที่16นะครับผมใน EP นี้นะครับแบ่งปันให้พร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะครับผมหาดูหาชมยากนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่17แล้วนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญนะครับเสมา8รอบนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆเนื้อทองแดงนะครับผมหมายเลขนี้นะครับองค์นี้เอา450นะครับผมสำหรับเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมองค์นี้นะครับ450บาทเท่านั้นเลยนะครับผมดูผิวกันได้นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับผมต่อโค้ดตรงนี้นะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ดูผิวกันได้เลยนะครับผม450บาทเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับนะครับผมเหรียญเสมา8รอบนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ ดูนะครับผมดูให้ชอบใจนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับผม ฉลองอายุครบ8รอบนะครับปี2518นะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับ รายการนี้นะครับผมอยู่ในเลี่ยมด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับ450บาทเท่านั้นเลยนะครับผม ถัดมานะครับผมหมายเลข18แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลังยันนะนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเป็นปิดทองกรรมการตรงด้านหน้าด้วยนะครับผมปิดตาปลดหนี้หลังยันนะเนื้อนะครับผมจะเป็นเนื้อก้นครกนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับฝากตะกรุดหนึ่งดอกตรงนี้ด้วยนะครับผมรายการนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคา750บาทนะครับผม750บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับปิดตาปลดหนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะหลังยันนะนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ นี่นะครับผมผิวสวยมากนะครับผมองค์นี้นะครับ750บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขที่18นี้นะครับถัดมานะครับผมหมายเลข19แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับ อันนี้จะเป็นหลังยันดวงเล็กนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่ 19 นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดให้ในราคานะครับผมสำหรับปิดตาหลังยันดวงเล็กรายการนี้นะครับผมนี่นะครับ ดูผิวกันได้นะครับผมเป็นเนื้อก้นครกนะครับหรือว่าเนื้อลายเสือนั่นเองนะครับ องค์นี้เอา700บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขนี้นะครับพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับผม ปิดตานะครับผมหลังยันดวงเล็กนะครับ700บาทเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมหมายเลขที่20นะครับผมรายการที่20แล้วนะครับจะเป็นพระผงของขวัญนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับองค์นี้เอา400บาทนะครับผมสำหรับหมายเลขที่20นี้นะครับ400บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระผงของขวัญนะครับ รายการหมายเลขที่20นะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ นี่นะครับ400บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่21แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผม พระนางพญานะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผมสำหรับพระนางพญาหมายเลขนี้นะครับ นี่นะครับผมองค์นี้นะครับ เอา450บาทนะครับผมสำหรับพระนางพญารายการหมายเลขที่21นะครับ450บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผมผิวสวยเดิมแบบนี้นะครับ เป็นพระนางพญานะครับผมนี่นะครับ กรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับพร้อมเลี่ยมด้วยนะครับผม ไม่ควรพลาดนะครับผมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับ450 บาทนะครับถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะปี18นะครับสำหรับเหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่22รายการนี้นะครับองค์นี้นะครับผมนี่นะครับแบ่งปันให้ในราคา500บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพัดยศหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขที่22นะครับ500บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับ500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับเหรียญพัดยศนะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับ ปี2518นะครับพี่ๆพร้อมเลี่ยมแบบนี้นะครับหลังพัดยศนะครับ ท่านใดถูกใจนะครับผมรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ราคายินดีแบ่งปันให้พี่ๆทุกรายการเลยนะครับ นี่นะครับ500 บาทนะครับผมสำหรับรายการที่22นะครับถัดมานะครับผมเป็นรายการที่23แล้วนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับจะเป็นนะครับผมเหรียญกลมรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้เอา400บาทนะครับผมสำหรับเหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะครับผมผิวจะเดิมนิดนึงนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับผิวเดิมๆนะครับ นี่นะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเหรียญกลมนะครับ400บาทนะครับผมรายการนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผม400บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม สวยงดงามนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ หมายเลขนี้นะครับผมรายการรองสุดท้ายแล้วนะครับผมรายการหมายเลขที่ 23 นะครับผมสำหรับเหรียญกลมรุ่นแรกนะครับผมหลวงพ่อกลวยนะครับผมถ้าหากว่าท่านใดดูไม่ทันหรือว่าดูไม่ชัดอย่างไรสามารถขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับถัดมานะครับผมจะเป็นรายการหมายเลขที่ 24 แล้วนะครับเป็นรายการสุดท้ายใน EP นี้แล้วนะครับผมรายการนี้นะครับจะเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับผม450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับนะครับผมพระปิดตานะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับพี่ๆรายการหมายเลขที่ 24 นะครับผมเห็นไหมครับ เปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ 450 บาทนะครับผม 450 บาทนะครับจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับผมนี่นะครับ รายการที่ 24 แล้วนะครับผมก็สำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับผมก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมแล้วชอบใจรับชมแล้วถูกใจนะครับดูแล้วสนใจอยากที่จะเช่าบูชารายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับผม @174oiptq นะครับเบอร์โทร 090-325-1096 สามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำกติกากันอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็คือดูให้ชอบใจนะครับผมจดเป็นหมายเลขแล้วก็จดเป็น EP ที่ถูกใจไว้กันด้วยนะครับหลังจากนั้นก็พิมพ์ LINE หรือว่าโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมตามที่ได้ขึ้นเบอร์โทรแล้วก็ ID LINE ไว้ได้เลยนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์สวยตรงตามในคลิปวิดีโอทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ